เอ่อยังไม่เป็นทางการเนาะได้ข่าวมาแว่วๆนะครับ ว่ามีอุบัติเหตุจากการเดินทาง ยังไม่เป็นทางการนะครับยังไม่เป็นทางการยังไม่แชร์เยอะแล้วกันนะครับ ก็ก็ที่เครือของเราที่จังหวัดแห่งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเน้นย้ำแล้วกันนะเราเตือนกันทุกวันนะตรงนี้นะ เราเตือนกันทุกวันได้ข่าวว่าสาหัสหรือเสียชีวิตด้วย นะครับ ช่วงนี้เราบ่อยนะในในกลุ่มนะในกลุ่มเพราะฉะนั้น ตอนนี้ หลาย ๆ ท่านเอามอเตอร์ไซค์มาทำงาน เนื่องจากว่าถนนสุขสวัสดิ์เรานะครับ มีการก่อสร้างนะหลาย ๆ ท่านเปลี่ยนจากรถยนต์มาเป็นมอเตอร์ไซค์เพราะว่าคล่องตัวกว่าเลี่ยงรถติดได้ แต่ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ การขับการขี่การเลี้ยว การเปิดไฟเลี้ยวนะการใช้หมวกกันน็อกนะเห็นหลาย ๆ ท่านเนาะไม่ใช่คนในโรงงานเราหรอกคนที่อื่นนะหมวกกันน็อกอยู่กับรถนั่นแหละ มีแขวนไว้ใส่ตะกร้า แขวนไว้ใส่ตะกร้ามั่งแขวนไว้ใส่แฮนด์มั่ง ตัวเองก็ขับไปแล้วก็หัวก็โล่งๆไป ผมเห็นข้างหลังผมสงสารสงสารอยากจะบีบแตรแล้วเดินไปบอกว่าพี่ใส่หมวกกันน็อกเถอะ นะก็กลัวเขาจะเขาจะต่อยเอา <laughs> นะครับ ก็ไม่ไม่ยุ่งดีกว่านะแต่สงสารนะครับ แต่ว่าถ้าเจอคนที่รู้จักก็ก็จะบอกเขาจะบอกว่าใส่เถอะหมวกกันน็อกนะครับ มันช่วยเราได้ มันช่วยเราได้ เวลามีเคสมีอะไร ใครที่เคยรถล้มจะรู้เนาะใครที่เคยรถมอเตอร์ไซค์ล้มจะรู้นะครับว่าหมวกกันน็อกเนี่ย มันช่วยอะไรได้เราได้เยอะนะครับ เดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเองนะ เพื่อนผมสมัยเรียนประถมด้วยกัน นะขับมอเตอร์ไซค์ ไปรับแฟนทำงานที่อำเภอ นะครับ เอ่ออาอารมณ์เมาด้วยกรุ้มกริ่มนิดนึงไม่ถึงกับเมากรุ้มกริ่มนิดนึงขับรถมาประมาณความเร็ว สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ จะถึงทางร่วงทางแยกแล้ว นะพี่แกก็เสียหลัก ล้ม หมวกกันน็อกไม่ใส่ หัวฟาดพื้น ปั๊มหัวใจ เอากลับคืนมาได้ ไปถึงโรงพยาบาล ไม่ไหว หมอบอกว่าสมอง สมองกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงหนัก แล้วก็เสียชีวิต ตอนเช้า เอากลับมาบำเพ็ญกุศลนะครับ อายุเท่าผมเลยเป๊ะสามสิบเก้า นะอายุสั้นมากเลยนะสามสิบเก้านะครับ แต่ว่าถ้าใส่หมวกกันน็อกถามว่าอายุจะยืนกว่านี้ไหม อายุยืนกว่านี้นะครับ มีสติไม่ประมาทไม่พลั้งเผลอไม่ประมาทนะครับ แล้วก็มีน้ำใจด้วยนะนะครับ มีน้ำใจด้วยนะเวลาเห็นพี่เขาจะแซงก็ปล่อยพี่เขาแซงไปก่อนนะไม่ต้องไปรีบไปเร่ง ไม่ต้องไปแข่งกัน นะเวลาจะเลี้ยวจะอะไรก็มีน้ำใจเปิดไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนิดนึงให้เขารู้ว่าเรากำลังจะเลี้ยวนะเพราะฉะนั้นก็ขับรถกันใจเย็นๆนิดนึงช่วงนี้เราเอามอเตอร์ไซค์กันมาใช้เยอะแล้วว่าเราก็ไม่มีเคสจากการเดินทางมานานมากแล้วนะอาจิโมโตะพระประแดงแล้วก็ไม่มีนะครับ หวังว่าจะไม่มีแล้วก็ไม่อยากให้มีไม่อยากให้เกิดนะหมวกกันน็อกเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะใครไม่ใส่มาเราก็ไม่ให้เข้านะครับหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่มาไม่ให้เข้าแล้วก็เวลาขึ้นรถ